โอ้ มาแล้วมาแล้ว พี่ จะบอกเลขถือ
แม่นอยู่จ้าอีนี่นั่นล่ะ
เฮ้ย
ออกตรงๆเลย
โอ้ยตรงตรงยังตรงคักตรงนี่เถอะเป๊ะเลยพี่จะมาเบิ่งมานี่เดี๋ยวเบิ่งเจ้าเขาฝากของมาให้เจ้า ครับ ครับพอดีมีนมมีนี่ นะครับผมกับข้าวแล้วก็น้ำนี่ครับผม ฝากมาไว้ให้เพิ่น
เอิดว่ะก็แต่งตัวงามแท้
เออจังซี่ได้ไหม
ไปสายอีเวนต์บ่
จ้า
โอ้อีเวนต์
แต่งตัวงามได้มั้ยนี่
ปะ อันนี้คู่แข่งสังกะสีว่ะ คู่แข่งในสังกะสี
<laughs>
มาดูเขาฝากของมาให้
เออนี่เอา
อ่านี่ข้าว พี่เขาฝากของให้หนูบอกหวยพี่เขาถูก
อ่า
จ้า เขาอยู่กันร้านนี่แหละค่ะ
คน
ก็เลยได้ถือตามเจ้า
จ้า
เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยฝากของมาให้เพิ่นก็ให้ โอ้ยอหย่างรถแข่งรถดำ <laughs> อหย่างในดังในดังเอาหยังใส่โอ้ยเอานี่ไปซื้อ
เออ
คนมากเนาะแฟชั่นเนาะ ผู้นำแฟชั่นนะครับ ผู้นำแฟชั่นนะพี่น้อง
นาง
ว้าไตตันสวัสดีครับยังลูก สวัสดีครับยัง โอ้ยอย่าโดดสูงเลยไหมลูกขาสิหัก
แม่นไป
โอ้ยได้ใส่ได้ใส่อีกเจ้า
แม่เราให้มันตะกอนที่สามไปแล้ว
โอ้ยเขาเอาตะขอไปขายแล้วตะขอของแท้เนาะใส่ของปลอมเนาะ
หืม
<laughs> เอาอย่างใส่หัวดังเนาะ สนเข้านะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฝ้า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 
นี่ใครให้
เออนั่นน่ะพี่นั่งให้
ของของที่ระทึก
เออ บางทีละ
อ่ะอันนี้ขอบคุณพี่คนนี้ก่อนอ่านอ่านออก
อ่านอ่านออกอยู่อ่านออกอยู่
เนี่ยแกฝาก แกฝากขนมมาให้ขนม ฝากขนมฝากเนี่ยของกุ้งของกินเนี่ยมาให้เดี๋ยวแกเอามาให้ทุกวันแต่ว่าเนี่ยอ่านชื่อหน่อยเนี่ยขอบคุณพี่เขาหน่อยพี่อะไร
พี่รจนา
เพชรพจพจนาถ
พี่พจนารถ
พจนาถพจนาถไม่ใช่พจนารส
พี่พจนา
อ่ะแล้วก็พี่พัชริน
พี่พัชริน
แล้วก็
กันนิดา
กันนิ
กันนิกา
กันนิกาอ่ะ
สุพรรณี
สุพรรณี นาฏระดา
นารดา
คุณกองทองพี่สี
กอง ศรีสุ
สีอะไร
ศรีสุดา
อ่ะ
ศักดิ์สำ
ศัก ศักชัย
ศักดิ์ชัย
อ่ะ แล้วก็คุณปานี
คุณปานี คุณ
สุธีระอ่ะแล้วก็กฤษณา
สุธีระ นะ
นกแก้วคุณทองรัก
แก้ว ทองรัก
คุณมินตาแล้วก็คุณพัชรีขอบคุณเพื่อนแม่
คุณตาคุณพัชรี ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณเมื่อสุภุทุกคนนะครับเด้อนะครับผมที่ให้ค่าขนมขนมมา
เออเพิ่นก็ขอบคุณนั่นแหละที่โอก็ให้โชคผลอ่ะลองดูซิอันนี้เอื้อเอื้อซื้อให้อันนี้เอื้อซื้อให้
เออ ซื้อหยังมาให้เอาเบิ่งมึงติล่ะ
คุณจ้า
มันเป็นเหมือนไอ้นั่นเขาเรียกอะไรของมงคลน่ะ
โอ้ยถอดออกได้ดังข่อยเครื่องเนี่ย <laughs> เจ้าไปหนีไปเฮ็ดหยังกันเดี๋ยวนี้
เอามาเปิดดู
อันนี้คนมักเนาะเจ้าสิว่าจังได
ให้ถือให้
ห่วย เอาเอาเอานี่ล่ะตรุษจีนมีหยังให้ซ้ำนี่ล่ะ
อืม
เปิดจังไดเนาะมันคืออิหยังเนาะ
เป็นของมงคล
โอ
โอ้้
มักบอ ใส่คอก็ได้ใส่แขนก็ได้นะ
จ้า
เป็นของมงคล
อื ม
เก็บออเดอร์รักษาเอา
นี่แหละเก็บเอารักษาเอา
ได้
สาธุสัน อ่ะใส่ถุงงามๆโอ้ยอธิษฐานแหละให้เอื้อยร่ำให้เอื้อยรวยให้คนที่อยู่ในเพจถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกคนเด้อสาธุสันอืม
ถูกหวย อืม
ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้
<laughs> ตาขึ้นประกายเลย
เก็บเอาเออจากวิบวับอืมมักบ่ มักมัก
เอาไว้ทั้งหัวเตียงเด้อ
เออ
อืม
เอาไว้บูชา
ไอ้
บูชาไว้ทั้งหัวเตียงให้อีหลาละ
อ่า
ท่องหมดใจ
ไม่บอแม่นมันเป็นอะไรวะ
มันเป็นของมงคลวัตถุมงคล
ท่องแล้ว
เออวัตถุมงคล
แล้วเนี่ยปีหนูด้วย
เออ
แม่นบ่พี่เจ้าบ่
จ้า
โอ้น่าจะเกิดมาแม่ไหม
ปี หนูเกิดมาแม่จ้ะปีสองสอง
เออ
อันนี้ปีหนู
อ่ะ อ่ะเก็บไว้ใส่ถุงไว้
ปีหนูทอง
อืม
จ้ะ
อืมโอ้โอ้
อุ้ยดี
อ่ะเอาเก็บไว้ให้เก็บไว้
อุ้ยอุ้ยดีเลยจ้ะปีหนูทอง
ปีหนูทองอ่ะเอาเก็บไว้อันนี้เอ้ยให้
เออ
เออเป็นเด็กดี
อุ้ย
อ่ะดูดูดูพี่
<laughs> เอาเอาแกะเบิ่งแกะเบิ่งนี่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 เอาเอาในถุงนั่นก่อนก็ได้ถุงถุงอันในสุดนะ
อันนั้นอันนั้นเอ้ยก็ซื้อมาให้อันนั้นอ่ะอันนั้นโอ้น่าจะสื่อใจ
อ่ะ อันตัวนี้แกก็ซื้อมาให้นี่
เห็นว่าบอกว่าหมดแล้วโอ้เน็ตอ่ะเน็ตปากกาอีกโอ้เอาวางก่อนก็ได้ตัว
ปากกาปากปากกาเอาเฮ็ดหยัง
ต้องเน็บต้องเน็บตัวจานเพิ่นบอกว่าถ้าบ่เน็บมันสิบ่มี
เออเอาวางก่อนตัวนี้วางก่อน
เอาวางก่อนวางก่อน
แจกลายเส้นเพิ่น
อันนี้อยากได้คือตลาดดำไหมจ้ะมันคว้าแล้วมันติดติดติดอันนี้
อันนี้ก็ดีตัวนี้ก็ดีเขาคนขายบอกดีอยู่
ตัวนี้ตัวดำแหมตัวนี้ทา
ตัวดำ
ทาแล้วมันเนียนอยู่
โอ้
ดีมาก
จะล่องมึงก่อนเอาจะแกะจะล่องมึงก่อนเอาตัวนี้
อันนี้ก็ดีอันนี้คนขายก็บอกว่าดีเอ้ยก็เลยซื้อมาให้สองตลับเลยนะ
ที่ตลับดำมันอะไรแบบนั้นเลยเอาแบบนั้นเลยมาใส่แบบนั้นดี
ต้อง อันไหนซี่แกะอันไหนเอ้ยเซ็กซี่แกะเองด้วยไปแกะให้
เอาตัวนี้ว่างก่อนนี่ว่างจากมือก่อนนี่นี่ว่างนี่นี่ อืมว่างนี่ก่อน เอาเดี๋ยวเอื้อยแกะให้เบิ่งก่อน นะครับ ของใหม่นะครับเด้อพี่น้อง ใหม่เลยเด้อ
รู้ตลับสีชมพูได้ไหม
สีชมพูเนาะ
อ๋อมันเป็นเหมือน cushion ตัวนี้อ่ะ ตามไหม
ลองท่าเบิ่งลองท่าเบิ่ง
อ๋อ cushion อะไร
อืม
ลองตบเบิ่งจังหน่อย มันคือมีหลายสั่นใช่ล่ะ <laughs>
หนูยังใจว่าเป็นเนาะอาจารย์
มันเป็นเหมือนไอ้นั่น
ยิงแล้ว
cushion แต่แต่เอ้ย
โอ้ย ลองเบิ่งลองเบิ่ง
มีอีกมีอีก
มันไม่ บอกอ๋อเอออ่ะรู้อีกอ่ะโอเคหมดแล้วเอาแต่หน้าเลย
เออมีอีก เออ แต่หน้ามึงวะนี่ กระจกกระจกทั้งพี่กระจกทั้งพี่
ตลาดน้ำงามไหม
เออ เข่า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 เอาเอาเบิ่งเอาเอาแต่งเบิ่งแต่งหน้ามึงเอา
เอออันนี้ถือใจกับที่ได้เสื้อนี่เห็นแต่เพิ่นว่าอันนี้ละดี
อืมเออเนียนเลยว่ะเออ
นานเหี่ยวเท่าแล้ว
เออเนียนเลยว่ะนี่
เออเห็นไหม
เออนั่น เป็นไงเออเนียนกริบเลย
เออ
นั่นน่ะเอา
เออ
เออเออเอาขึ้นเออมันติดนั่นน่ะ เฮ็ดจังไดไปต่อ <laughs> เออเออสิหมุนจังไดก่อนแล้วยันคิวแล้วหลุด
เราตัวดีจ้ะจ้าอืม
<laughs> อืม
อีหลาบ่ จ้าเนี่ยอีหลา
อืม
อืม
มากมากบ่ละอันนี้
มาจ้ามาอันดำลาย
เออ มักอันดำลาย
เออแต่อันนี้เนียนนะ
อันดำที่ว่าหนูมือนั้นหนูหนูถามว่าหนูอยากซื้ออะไรแบบ
อันนี้ก็เนียนอยู่นี่เห็นไหมเนี่ยเนียนงาม
อยากได้อันดำนั่นนะจ๊ะ
เออ
ดำแบบนั้นนะ
มันอยู่คนละร้านไหมอันนี้มันอยู่ใกล้ออฟฟิศ คนขายว่านี่ดีก็อันนี้ดีแล้ว
มักแห้งอยากได้อันเดียว
เก็บตลับไว้บ่ล่ะ
นี่ล่ะ จ้า
เออเก็บตลับ
เก็บไว้อยู่นะจ้าหนู
อืมเก็บตลับมาก็มาเบิ่งก่อนทีละ
จ้า จ้าเรื่องเหมือนหาเบิ่ง
อ่ะโอเคพอแล้วสวยแล้วไปได้
<laughs>
เต็มฟันไปหมดอู้กูจะบ้าตาย
โอ้ย
เอาจัดฟันไปนะพร้อมเลยจ้ะ
อันนี้เขียว
เออจัดฟัน
จัดฟันเองเลย
อ่า
อ่า
ที่ข้างใน
โอ้ยเอาออกซะข่อยว่า
นั่นแหละให้แท้ๆไป
ก็อยากมันขึ้นขี้เมียงอะดอก
โอ้ยได้ไปกินลงไปในท้องโอ้โหจะว่ายักเม็ดเว้ย
มวยอย่าไปหากินลงไปในท้องเลย
นี่ไงไม่เม็ดข้าข้อเลยโอ้โหไอ้ไอ้พี่หน่อยเฮีย หนูสั่งเนี่ย
พี่โอแต่งหน้าครับ
อ่า ตั้งแต่ยังมา มาถอดเอายุข้อไปมันอาเปกโอ้ยมึงหยาบมึงหยาดานโอ้ย ปวดโป้ปวดเว้ยบานนั้นว่าบริเฮ็ดมันนี่แม่โอ้น่าเกลียด
อืม
คนเนาะ เอาเขาหูขี้พื้นหมดแล้วมึงเห็นเขาบอกฉันมันก็บ่ถือมันผิด
เอาพอแล้วเดี๋ยวหมดตลับ มาดูต่อมันไม่ได้มีแค่นั้นแน่น่ะ
เดี๋ยว
งามแล้ว มาดูต่ออ่ะเดี๋ยวไปต่อแต่งต่อที่ห้อง เออสวยแล้ว